มันอยู่ที่คนมากกว่า
อืมพี่ก็คิดถึงดวงใจ
นี่วันวันมึงเครียดอะไรมั่งไหมเนี่ย เห็นวันวันคุยแต่กับลูก
คนมีความรักคนมีความรัก
ใจมากเลย
นี่กูอยากจะเตือนมึงเรื่องนี้มากเลยนะ
อืม อืมขอพี่หน่อย
มึงฟังกูอยู่ปะเนี่ยนี่มึงฟังกูก่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งได้ไหม
เฮ้ย นี่หยิบไปได้ยังไงเนี่ย
ต่อยกันได้เลยนะมันต่อยกันได้เลยนะเว้ย
ทำไม
เออเอามาเดี๋ยวก็กินลูกอีก
เออ ตลกหรือตะกาก็ไม่รู้คนเนี้ย
อะไรของ เห็นอะไรของเพื่อนไม่ได้กินหมด จะพูดอะไร
กูห่วงมึงมึงฟังกูสักนิดนึง
พูดมา
อ่ะดวงใจเนี่ยรู้ว่ามึงกับเขารักชอบคอกันถูกไหมเพื่อนจริงไหมแต่พอพ่อพ่อเขาอ่ะเขารู้ว่าเราเป็นเด็กวัดไล่เราเนี่ยอย่างหมูอย่างหมาแล้วมึงคิดเหรอว่าเขาจะปล่อยให้ดวงใจเนี่ยมาคบหาดูใจกับเด็กวัดอย่างเรา
เอ้ยเรื่องความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนสองคน
อยู่พอดีเลย เข้าไปหาก่อน
เอาเป็นว่าดวงใจรักฉันแล้วก็ฉันรักดวงใจแค่นั้นก็พอแล้วแต่เราอะวันหนึ่งเราอาจจะได้ได้ดีก็ได้
กูกลัวมึง
เข้ายังไงดีนะ
เข้าใจไหม
ได้ดียากเว้ยเพราะคนในเมืองเนี่ยจิตใจมัน จิตใจไม่เหมือนพวกเราวะ
เป็นอะไร
แอบฟังเขาคุยอะไรกัน
พูดแปลกๆไอ้ยอดมีอะไร
กูเคืององค์ราชบุตรสายันมากเลยเนี่ยมึงรู้ไหม
แล้วจะไปเคืองราชบุตรเขาทำไมอะเรื่องอะไร
โอ้โหพูดแล้วมีน้ำโหเดี๋ยวขอพูดหน่อย
อ่า
มาชวนเราเข้าไปในเมืองแทนที่อยู่กับเราไม่อยู่แล้ว เข้าไปอาบน้องอาบน้ำปล่อย
ก็ราชบุตรต้องไปอาบน้ำไง
ปล่อยให้แม่มาอยู่กับเราแล้วแม่ก็ใจดีแป๊บเดียว ข้าวจะถึงปากอยู่แล้วเอาข้าวไปให้หมากินก่อนมีเหรอวะ
โถเรื่องนี้เองไอ้ยอด
มันทำได้ไง
ไอ้ยอด
มันผ่านไปแล้วมันผ่านไปเถอะเพราะราชบุตรเขาไม่รู้เรื่องหรอก
มันผ่านมันกูก็ผ่านมาได้แต่ว่ากูก็จะขอเก็บความรู้สึกแย่ๆทิ้งเอาไว้ด้วยแต่แต่ว่ากูก็ไม่กลับไปเหยียบนะ
พี่บ่น ทำไมอ่ะ
เอ้า
ก็รู้แล้วก็ไม่เป็นไร
มันรู้สึกไม่ดี
เออเราก็เก็บไว้ในใจไงเราก็จะไม่ไปตรงนั้นอีกใช่ไหมเราก็อยู่ที่วัดอยู่
ต่อแต่นี้ กู กับราชบุตรสายันขาดกัน
เฮ้ย
ติงเต
อย่าไปพูด
ชัดเลย
ลงตะเลงเต็งเต็ง จริงหรือนี่
แน่จริงเองด้วย
เสมาไม่เชื่อ
ไอ้ยอดมึงนี่มัน
ไปดูลิเกคณะไหนมา
ก็ที่เขาหลวงพ่อจ้างมาเล่นที่วัดไง
อ๋อเอออย่าไปพูดอย่างนั้นเลยเดี๋ยวเด็กวัดคนอื่นผ่านมาได้ยิน
เฮ้ยให้
ไอ้ยอด
เดี๋ยวจะรู้ว่ามีปัญหา
มันได้ยินไปเลยให้มันรู้ว่ากูเนี่ยเกลียดเขา
ปล่อยวางปล่อยวางเพื่อนเป็นเพื่อนกันมาตั้งนาน
ไม่วางกูจะถือไว้
น่าเสียดายความสัมพันธ์นั่นดิ
จนจะถือเอาไว้จนมันแห้งเหี่ยวตายไปคามือกูกูไม่ชอบไอ้ความเกลียดความชังไง
อะไร โอ้โห ปล่อยเหอะปล่อยปล่อยวาง
กูไม่ปล่อยคนอย่างนี้เอาไว้ไม่ได้เอาวันดี มันจะอยู่ในซิลิบัมลึกๆความคิดของกู
แล้วจะทำยังไงล่ะให้มันเลิกคิดเลิกแค้นได้
กูจะทำยังไงได้ล่ะกูไม่เลิกคิดต่อไปนี้นะไข่พะโล้นะแม้แต่ฟองเดียวกูก็ไม่ให้
มึงนี่
ต่อไปนี้ถ้ามาเหยียบวัดกูกูจะตกไปหัวทิ่มเลย
โอ้โห
ตบไอ้ไอ้โก
โกไหนล่ะไอ้ยันเนี่ย
ชัดเลยมึงชัดอืม
ไอ้ยันต่อไปนี้เออวัดดี มึงกับกู เรา ขาดจากความเป็นเพื่อนกัน ติ้งเต้งตะเลงทงเต้งนะ จริงหรือนี่
เสมาไม่เชื่อ
นั่น เอาของเสมาไปทำไมเนี่ย
กูไปดูกับมึงอ่ะ
อ๋อ
ลิเก
แล้วมึงไปไหนอ่ะ
ฮะ
ขยันดูซะด้วย
มึงขึ้นนั่งบนอ่ะ
มาไปคุยกับมัน
คนอย่างนี้เนี่ยนะกูจะบอกให้เลย
กูไม่รู้จะเตือนใครจะฟังใคร
มันชอบบ่นไง
อย่ามาเป็นเพื่อนกูเลย
ชวนไปคุยเรื่องอื่นชวนไปคุยเรื่องอื่น
กูคุยกับมึงคุยคุยกับมึงดีกว่าสองคน
กูว่ามึงไปดูลิเกหลังวัด
คุยคุยกับมึงสองคนดีกว่าสบายใจกว่าคนอย่างคุณนะเขาสูงสูงซะแล้วไปเออดี ไปสูงซะแล้วไง ไปทางสูงส่งซะแล้ว
ไอ้ไอ้ยอด
ทีนี้จะมามองต่ำไม่ได้แล้ว
ไอ้ยอด
แม่งขอให้หัวชนเพดานตายเถอะ
ไอ้ยอด
อะไร เฮ้ยงวดนี้ไม่มีหนึ่งกับห้า เชื่อกูกูไปขูดที่โรงลิเกมาแล้ว
มึงคุยเสาไหนเนี่ย
ฟัง มึงฟังกูนะ
เราลิเกมีสาวตกน้ำมันด้วย
คนอย่างนี้นะกูบอกว่าตามตรงนะรองเท้า Converse นี่กูจะไปชุบน้ำและใส่และเตะแม่งจนกว่ารองเท้ากูจะแห้ง
เตะใคร
เตะไอ้ยันนั่นแหละ
ไอ้ยันไหนวะ
แม่งโมโห
ไอ้ยันไหน
ไอ้ยันไอ้ยันจะบุตรสายันนั่นนะ
อืมชัดเลย
กูไม่อยากจะพูดบาปปาก คนอย่างเงี้ยนะต้องใช้ตูดขมิบ ถ้าตดออกมาแบบแบบเป็นเสียงพูดได้นะกูจะขมิบตูดแล้วแบบ
ด่าว่าอะไร
มึงสรร สรรหามา
ด่าว่าอะไร
กูใช้ตูดพูดถึงชื่อมันไง
อ๋อ
โอ้โหมึงเดียวสุดยอด
ยังเหยียดหยามไปถึงไหนเลย
ปากพูดเปลืองไง
มันบาปปากกูไม่ชอบ
มันหยามมากเลย
มันไม่มงคล
เออมันไม่มงคลอยู่ทั้งตูดละดีแหละเป็นของเสียของเน่าไป แต่เขาก็มีดีอยู่บ้าง มึงต้องพูดถึงเรื่องดีเขาบ้าง
แล้วยังจะตดเป็นชื่อเขาไหม
ฮะ
จะผายลมเป็นชื่อเขาไหม
จะผายลมทำไมล่ะ เราก็พูดตามภาษาบุญปากเราเนี่ยแหละ
ก็ เฮ้ยมันต้องไอ
เขามีบุญเขาลดตัวลงมาคุยกับเราได้เนี่ยวะเออ
เฮ้ยไม่เอาดิกูอยากได้แบบอะไรขมิบตูดพูดเหรอ
มาที่ เก่ง
ไม่เอา
เก่ง
นี่นี่นี่
เรียกว่า เก่งกล้ามเนื้อเป็นจังหวะแล้วกัน
มึงฟังมึงฟังกูนะเว้ยเขาก็ต้องเขา
เออ
เฮ้ย
ก็เขาเป็นเจ้าเป็นเจ้าอ้าว
เฮ้ย
พระเจ้าบุตร เต็งเต็ง
รำคาญแล้ว
เต็งเต็งเต็ง
รำคาญละนาดมึงมากเลยเนี่ยหลายหลายเต็งแล้วเนี่ย
มาตั้งแต่เมื่อไหร่
มานานแล้ว
เสมาตกใจฮะ
มึงนี่ใจเสมาอีกแล้วไปดูคณะไหนอีกเนี่ยฮะ แหม ไอ้ไอ้ว่าไอ้ด่านะไม่โกรธโกรธตรงที่มึงจะเอาไอ้นาขมิบเป็นชื่อกูเนี่ย
ส่ง
เกลียดมากเลยนะฮะ
ไอ้ยันไหน
อะไร
ด่าสายันไหน
ไม่ใช่ยันนี้แล้วกันล่ะ
ไม่ใช่ยันนี้
เออ
แล้วยันไหน
ยันนู่นยัน ยันตลอดเวท
เป็นคนต่างจังหวัดเนี่ยค่ะ
ไข่วะเนี่ย
เออมันสร้างเวท
ของต่างจังหวัด
มันสร้าง
กลับไปแล้ว
มัน
สร้างเวทถวายวัด
ห้องน้ำไงห้องน้ำ
อ่า
อ่า ไม่ได้ด่ายันนี้แล้วไป
เออไม่ใช่ครับ
ที่มาเนี่ย รู้แล้ว
ว่า
ถึงว่าเราก็ไม่โกรธ
อ่าฮะ
เพราะเราผิดที่ทำให้เพื่อนทั้งสามถูกเสด็จแม่ไล่กลับมาแบบนั้นเราขอโทษให้เราไหว้แล้วก็ยอมนะ
โอ้ยองค์ราชบุตร
เราไหว้ละ
โอ้ยอย่าอย่า
นะ
ไม่ต้อง
เราไหว้
พระองค์ท่านอย่า
ขนาดนั้นหรอก
ไม่
อย่าอย่า
พี่ค่ะ
เราขอโทษนะเราไหว้
อย่าถือว่าเอ้ยไม่ได้พระองค์ท่านสูงศักดิ์สูงส่ง
ขอโทษนะ ไม่ได้ขอโทษเถอะ
อย่าอย่าทำอย่างนี้พระองค์ท่าน
ขอโทษ เราไหว้ละ
เสมาไม่ยอม
เราว่า โอ้แม่งหมอบถึงที่เลย เสมาเสมาลุกเถอะ
ท่านอย่าทำเช่นนี้เลย
เออไม่ว่ากันเลยลุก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 
เสมาไม่สบายใจนะ
ใครเอาเสมาไปประหารชีวิตสิ
เสเสมาหรือเสเพเนี่ยฮะ
ขาดเหลือเกิน
นี่ ขอโทษ เราไม่ได้มีเจตนาอีกอย่างหนึ่งเราไม่รู้เสด็จแม่ต้องจะทำแบบนั้นกับเพื่อนน่ะ โกรธหรือเปล่าเนี่ย
ไม่โกรธพี่ยะค่ะกระหม่อมฉันโกรธที่ไหนล่ะไอ้ยืนไม่โกรธ
โกรธไหม
ไม่ก่อนไม่ก่อน
ไอ้ยอดก็ไม่โกรธ
โกรธ
ไม่โกรธพระเจ้าค่ะหลวง
ไม่โกรธจริงนะ
หลวงพ่อสั่งสอนไว้ว่าอย่าอย่าถือสาให้ปล่อยวางพระเจ้าค่ะ
ว่า ให้ปล่อยวาง
ใช่เราเป็นเช่นนี้เราก็ควรจะอยู่ในที่ของเราพระพุทธทิฏฐเจ้าค่ะ
มึงนี่น่าคบมากนะมึงเนี่ย
ดูลิเกมากไปนะเราอะพูดติดลิเกแล้วนะ
ไม่ธรรมชาติ
ธรรมดาพอ
ลิเกที่ไหนธรรมชาติ
นี่ ฟังนะ เรื่องที่ผ่านมาแล้วนะอย่าไปคิดถึงมัน เรื่องไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป วันนี้มีข่าวดีจะบอก
ข่าวดีอะไรเหรอพี่ยะค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งเราสี่คนก็ยังเป็นเพื่อนรักกันอยู่ดีเราตัดกันไม่ได้อยู่แล้วข่าวดีที่จะบอกก็คือว่า
ฟังเขาก็ดี
สนธยายืดและก็ยอดได้เป็นทหารรับใช้ชาติกันแล้ว
เฮ้ย
ฮะ
ได้เป็นทหาร
ใช่
ตั้งแต่เมื่อไหร่พี่ยะค่ะกระหม่อมฉันยังไม่ได้ไปสมัครทหารกันเลย
ไม่ต้องสมัครให้เสียเวลาเรารับไว้ตั้งแต่วันนี้วินาทีนี้ในสังกัดเราสายยานเอง
จริงเหรอพี่ยะค่ะ
จริง
เฮ้ย
นี่
ได้เป็นทหารแล้วเพื่อนไอ้ยอด
และที่สำคัญ เป็นทหารแล้วงานชิ้นแรกที่จะออกทำวันนี้
เฮ้ย
เราจะพาเพื่อนๆไปออกรบไปทำศึกกับไอ้พวกแสนหวี
จริงเหรอพี่ยะค่ะ
นี่
ดีนะพี่ยะค่ะองค์ราชบุตรแกบอกฉันรับรองได้แล้วว่าศึกครั้งนี้นะไอ้พวกชาวแสนหวีมันต้องราบเป็นหน้ากองแน่พี่ยะค่ะด้วยฝีมือของกระหม่อมฉันสนธยา
ต้องอย่างนั้น
อะไร
และถ้าเกิดว่าไปทำศึกครั้งนี้กระหม่อมฉันเนี่ยรบชนะกลับมาวังหลวงกระหม่อมฉันจะได้
ต้อง
ของรางวัลเป็นทรัพย์สินเงินทองแล้วก็ยศถาบรรดาศักดิ์ใช่หรือเปล่าพี่ยะค่ะ
เอ้า
ใช่ใช่ใช่
ถ้าทำศึกชนะ ตำแหน่งแม่ทัพจะมอบให้และเงินเดือนเงินดาวอีกมากมายเลย
โอ้โห
โอ้ย
เห็นไหมยืดจริงเหรอพี่ยะค่ะพอดีเลย
จริง
ดีใจกับมึง
ราชบุตร กระหม่อมฉันเนี่ยกำลังตั้งใจไว้เลยพี่ยะค่ะว่ากระหม่อมฉันเนี่ยจะรวบรวมเงินทองไว้สักก้อนหนึ่ง
เออ
แล้วก็มียศเป็นแม่ทัพเป็นแม่ทัพ
ไม่ไม่มีเงินเดือน
จะไปสู่ขอผู้หญิงคนหนึ่งแต่งงานพี่ยะค่ะ
เขาอยากจะแต่งงานแล้วรู้ไหมเนี่ยเขิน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 
เฮ้ย โอเค
เขิน
ไม่แต่งงานเพื่อนสุดยอดเลย เห็นไหมมันมีโอกาสแล้วเห็นไหมเดี๋ยวเพิ่งพูดไปแมปๆว่า มันจะมีโอกาสได้แต่งงานกันดวงเห็นไหมได้เป็นทหารแล้ว
เพิ่งรักกันมากเลยน้องแบบปลื้ม
นี่ มันมีแฟนแล้ว
ดีใจมาก
เขินแล้วขนาดนั้นนะ
พระองค์ท่านมีแฟนยัง
เฮ้ย มีแฟนแล้ว
มีแฟนแล้ว
มีตอนไหนเนี่ย
มีตอนที่ออกมาจากเมืองสิ
แล้วอยากแต่งงานด้วย
พระเจ้าค่ะ
ถามว่าอะไรเมื่อกี้เนี่ย
พระองค์ท่านมีแฟนยัง
เรามีคู่มั่นแล้วเหมือนกัน <laughs> นี่ จะบอกให้ว่าประจวบบอกอะไรขนาดนี้
ทำไมล่ะ
แล้วกะว่าเราเสร็จศึกมาเราจะแต่งงาน
อ๋อ
นี่นี่ถ้าอย่างนั้นนะ
พี่ยะค่ะ
ฟังให้ดีสนธยา นอกจากสนธยาถ้าเกิดทำศึกชนะแล้วเนี่ยตำแหน่งแม่ทัพจะมอบให้และอีกอย่างหนึ่งของขวัญชิ้นสำคัญที่จะมอบให้เพื่อนถ้าอยากแต่งงาน
พี่ยะค่ะ
จะประทานขันหมากหลวงให้ แต่งงานฟรีจัดในเมืองเลยด้วย
แต่งงานฟรีด้วยเหรอพี่ยะค่ะ
ใช่แต่งงานฟรี
แต่งงานฟรี
โอ้ย
ได้ยินไหมแต่งงานฟรี
อ้าว
ฮะ
เออกูได้ยินแล้ว
เอ้ย
เดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูมาแป๊บ
สุดยอด ไปไหน
ใส่ยาแดง
อะไรอ่ะ
เป็นอะไรอ่ะ
โอ้ยไม่น่าถามว่าเป็นอะไร กูดีใจแปลกๆมึงไอ้ตอนที่อ่ะ
เพิ่ง
แหม
เออกูรู้แล้วกำลังจะแต่งงานที่ฝ่าบาทมันดีใจว่ามันจะมีเงินไปสู่ขอผู้หญิงแล้ว
แสดงว่ารักมากเลยเนี่ย
ใช่
เอาละ
แล้วราชบุตรเหรอพี่ยะค่ะ
เป็นไง
ทำไมอ่ะ
ราชบุตรไม่มีแฟนเหรอ
มีแล้ว
เอ้ามีตั้งแต่เมื่อไหร่พี่ยะค่ะ
ก็ก่อนจะออกมาก็บอกแล้วว่ามีแล้วแต่งงานพร้อมกันที่ไง
อ๋อแต่งงานพร้อมกัน
ใช่แล้วไปแต่งพร้อมกันเลย
แล้วแฟนสวยหรือเปล่า
เป็นลูกใครเหล่าเต้ามาจากเด้าแดนใด
เฮ้ย
สวย นี่ขาว
เฮ้ยเขิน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 
อุ้ยเคยยอดยอดขอโทษยอดเป็นไง
ทรงพระปรีชา
แปลว่าอะไร
เก่งมาก
เราขอโทษเจ็บไหมเนี่
เขาทีมมึงนี่เก่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรัก
ยเจ็บไหม ขอโทษนะ
รักที่สุด
มันอายไม่ได้ตั้งใจอะ
ไอ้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 ปากเป็นไรเฮ้ย
ฮะ
ปากเป็นไร
เมื่อคืนนอนทับกาม
นอนไงทำทับกาม
นอนเงี้ยมึงวะ
ขอโทษนะ
แล้ว
นอนตะแคง
นี่
คู่มั่นของราช
ขวา
เป็นลูกเต้าเหล่าใครเหรอพี่ยะค่ะกระหม่อมฉันอยากจะรู้ว่าจะสวยกว่าแฟนกระหม่อมฉันหรือเปล่า
นี่ความสวยไม่เป็นสองรองใครอยู่แล้ว
ไปแต่งงานหรือเปล่า
คู่มั่นเราเพื่อนๆน่าจะรู้จักดีนะเขาเป็นลูกของขุนพลในเมืองเอางี้จะบอกให้คู่มั่นเราเขาชื่อว่าดวงใจ
จะแต่งแล้ว
ลูกพญาเหี้ยมหาญศึก รีบตามมานะไปรอหน้าวัด
ถึงกับตกใจนั่งนิ่ง
คบไม่ได้